โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้มาสุ่มท่าทางนี้เลยท่าทางกลุ่มนะผมพร้อม Ice Wall นะผมผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านไม่ออกนั่นเองนะผมก็กิจกรรมนี้ก็ในวันที่ สิบธันวาถึง สิบแปดธันวานะครับผมแปดวันเน้นๆนะครับผมท่าทางกลุ่มวันนี้ก็เป็นท่าทางนี้เลยนะทุกคนมีเพลงด้วยนะเออมันเป็นท่าทางที่แบบเคยมาแล้วแหละทุกคนก็หลายๆคนก็อยากได้กันนะครับผมมันเป็นท่าอะไรเงี้ย ถ้าเรากดใช้เพื่อนเราก็จะใช้ด้วยนั่นเองนะเป็นการถือเอ่อประมาณว่าถือวิทยุหรือว่าถือลำโพงนี่แหละไว้ข้างหูแล้วก็เต้นเท่ๆอย่างนี้นะครับผมส่วนไอวอลก็ประมาณนี้เลยเนี่ย ไอวอลเท่จริงนะเว้ยไอวอลไม่ธรรมดาเพชร FreeFire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจาก สามร้อย บาทเหลือ เก้าสิบเก้า บาทรอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลยใช้เพียง ยู ดี เท่านั้นซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคนเพชรเข้าแล้วได้จริงๆลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้นเว็บ Nookerzone รับเติมเพชร FreeFire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส FreeFire ขายเพียบงบน้อยหลักร้อยก็มีสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลยเดี๋ยวตอนนี้ผมมีเพชรที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเก้า เพชรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตู้นี้จะหมดสักกี่เพชรกันนะครับผมผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะเพราะว่ามันไม่น่าจะหนึ่งเก้าสองสองหรอกนะครับผมไม่น่าถึงขนาดนั้นผมก็จะเอานี่เลยกล่องนี้ออกเลยก็ AirDrop ละกันนะครับทุกคนเอ้ยไม่ดิ อันนี้ละกันเออที่เรามีแล้วนะครับผมเอ้ยครั้งแรกเจ็ดเพชรนะครับผมไปกันเลยดีกว่า โอ้ยได้ airdrop ว่ะ ครั้งต่อไปสิบเก้าเพชรครับทุกคนไปครับผม ได้อะไรกันได้ท่าเลยก็ดีนะมันเป็นท่าขั้นแถบสีแดงด้วยนะครับทุกคนเป็นท่าในตำนานนะครับผมประมาณนั้นแหละสีแดงก็จะเป็นของในตำนานหรือประมาณว่า ของอะไรไม่รู้อ่ะเออแต่ว่าแถบแดงมันโหดแน่นอนอ่ะเออไปต่อเก้าเก้าเพชรต้องได้แล้วปะปั๊บไม่ได้รองเท้ารองเท้าอะไรวะ หนึ่งเก้าเก้าทุกคน ได้อะไรดีได้อะไรยังไงไอวอลปะ โอ้โหผมว่าสองชิ้นสุดท้ายแน่เลยนะครับทุกคน น่าจะสองชิ้นสุดท้ายปะแบบนี้น่ะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ท่าก่อนว่า ไม่เหมาหมดตู้เฉยโคตรดวงดี เฮ้ยผมไม่เหมาหมดตู้ว่ะนึกว่าจะหมดตู้ซะแล้วได้ท่าแล้วก็พอทุกคนไอวอลค่อยจัดละกันนะเออเราได้ท่ามาแล้ววะโอ้ได้ท่าที่จัดนะในท่าท่าไม่มีในนี้นะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวหาก่อน เอ่อท่าทางท่าทางใหม่ที่เราเพิ่งได้ ใส่มาก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาในแชทโลกนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะเมื่อเราใช้ท่าทางนี้นะครับทุกคนนะ มีใครให้ผมเข้าปะเนี่ย นี่ไงมาละ นี่เอ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคนโคตรเท่ใช้ทำคลิปได้สวยๆเลยโอเคขอบคุณครับเพื่อนผมไปละ โอเคผมสำหรับท่านี้นะผมบอกเลยว่าผมหมดไม่เยอะนะครับทุกคนหมดไปที่หกร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะสำหรับท่านี้นะบอกเลยว่าชาโคตรเท่ท้ายทำคลิปแบบสวยๆได้เลยทุกคนก็น่าจะชอบท่านี้กันนะครับผมซึ่งผมไม่มาหมดตู้นะทุกคนถ้าทุกคนเหมาหมดตู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม